เธอ
ไม่หนูก็ถอยไปแบบ
กินอะไรถึงได้น่ารักขนาดนี้
เออน่ะตัวเล็กแล้วตัวเล็กแล้ว
ทำไมยิ้มเธอได้ต่อใจซะเหลือเกิน ก็เขินเลย เธอ ทำอะไรถึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจชาแทบละลาย ไม่ไหวเลย หาทางไม่เจอ
เออจริง
หลงเธอ
ยังไงยังไง
ไปแล้ว
ข้าว
ข้าวมีข้าว
แล้วใจ
ข้าวน่อง
เธอยังว่างหรือเปล่า
ข้าวน่องไม่มี
ข้าวขา
ข้าวขาอะไร
ข้าวขาหมู
ถูกต้อง
ขอจองได้ไหม
เฮ้ยได้ชี้หนูเหรอ
จองได้ไหม เธอยังไม่มีใคร
เฮ้ยสองนาทีอย่าเพิ่งทะเลาะกันข้าว
กับคนนี้ ต้องการอะไรฉันยอมหมด
ขา และหมู
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้า
ไม่ก็หมายถึงแบบชี้ว่าเอ้ยอะไรอะไรอะไรอย่างงี้
เธอยังไม่มีใคร
เออคือไม่ได้บอกว่าหมูคือ
ก็เธอใช้
ไม่ได้บอกว่าหมูคือ
อันนี้นะแต่ว่าข้าวขาอะไร
บริสุทธิ์ใจว่าว่าไม่ได้หมายถึงว่าหมู
ทนไม่ไหวต้องขอจอง
หนูไม่อ้วนเลย หนูไม่อ้วนเลย
คือเขินไหมตอนที่เจอเขา
เราเราเจอครั้งแรกก่อนที่เราจะถ่ายใช่ไหม
เราไม่สามารถข้ามคำถามเหล่านี้ได้จริงๆมาเยอะมาก
อ๋อ
อาห้ามอาห้ามไม่รู้เป็นอะไรไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีแทนได้ไหม
ใช่คือตอนนั้นไปงานของ อะไรนะ สักงานหนึ่งใช่ไหม
ใช่สักงานหนึ่ง
สักงานหนึ่งหนูไปออฟน่าจะเปิดตัวซีรีส์หนูวันเยียใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไปเจอแล้วหนูรู้ว่าอ่าหนูจะได้เล่นหนังเรื่องนี้กับพี่เติร์ดแต่พี่เติร์ดไม่รู้
หาทางไม่เจอ หลงเธอ ไปแล้ว แล้วใจ เธอยังว่างหรือเปล่า
ไม่รู้ตอนนั้น
ขอจองได้
ใช่
ผมไม่รู้อะไรเลย
ไหม
หนูอะทำตัวไม่ถูกหนูก็คือมันก็อยู่ห้องห้องห้องคือห้องของรวมนักแสดง
จองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร กับคนนี้ต้องการอะไร
ใช่
นักร้องที่ไปงาน
ฉันยอมหมด
ก็นั่งรวมกันแหละแล้วหนูก็แบบ
ขอจองได้ไหม
เออจะทักดีไหมว่าจะพูดยังไงดีว่าแบบว่า
จองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร
ก็อยากเข้าไปคุยด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอนาคตต้องร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็เลยทักแม่พี่เติร์ดเลยแล้วกันสวัสดีค่ะ
ก็เธอใช้ ทนไม่ไหวต้องขอจอง
แม่ก็อ้าวแต่แม่พี่เติร์ดรู้นะแม่พี่เติร์ดบอกว่าเออ
เออนี่น่าจะอองอยู่
แบบว่าเอ้ยเดี๋ยว
ชาดาชา
เดี๋ยวเปิดกองแล้วนี่อะไรประมาณนั้นมั้งใช่แต่ว่าพี่เติร์ดก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ดาดา
โทษครับ ตอนแรกๆผมยังไม่ค่อยกล้าคุยกับวีนะ
ทำไมอะ
ต้องกลัว
กลัวอะไรอะพี่
เขาดูโหดอ่ะ
โอ้
ก็เจอวันแรกโดนละลายน้ำแข็งเลยก็คือโดนแบบแปะปุ้งแบบเติร์ดวันดี
แล้วใจ เธอยังว่างหรือเปล่า
เจอพี่พี่คนนึงแบบว่าอยู่ในทีมหนูนี่แหละแล้วหนูเจอเขาแล้วเขาแบบเป็นคนแบบตัวแบบ
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร
ปิ๊กปุ๊กปิ๊กหนูเข้าไป จับผมเขา แล้วก็
กับคนนี้
ก็เลยคุยกัน
ทำไมคนอื่นนุ่มนวลทำไมโดน
ฉันยอมหมด
โดนต่อยแบบ อย่างเงี้ย
ขอจองได้ไหม
ไม่ก็นั่นแหละหนูก็ชอบแบบ
จองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง
ชอบอยากทำให้สนิทอะไรเงี้ย
ทนไม่ไหวต้องขอจอง ขอจอง ชาดาชาชาดาชาดาชาก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง